ตี 55 นาที
คอยสะเดิดตื้นนั่นคือฝนตกบักแห้งแบบไม่ยี่แบ่งขี่รถแบบสูดสูดกับน้ำมันอยู่ถนนแหม
นะ
แอนอรดีมาถึงตี 55แต่พี่มาถึงบ้านประมาณตี 1นะครับกะ
ทำไมอยู่
ก็ไม่อะไรก็นอนรอ
ตกตั้งแต่มโนลม
นอนรอหรือ
ตั้งแต่มโนลมจนมาถึงป่าโมก
หรืออะไร ทำอะไร
ป่าโมกอ่างทอง
นอนรอ แล้วก็มาเฮ็ดพิธีขึ้นบ้านใหม่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้นอนนะครับแต่ก็ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเพราะเรามีความรู้สึกแบบ
กำแพงเพชรพิษณุโลกมันติดกัน
อิ่ม มีความสุข
ประมาณ100 โล
มีความสุขคร
มัน
แต่กำแพงเพัชรติดกับตาก
บ
แล้วก็เย็นนี้ก็เจอกันนะครับที่
ประมาณ 80 กว่าโล เพราะมันจะเป็นกำแพงเพชรแล้ว
Mochi
เขาติดแป๊บเดียวเหรอคะ
ก็ตากแล้วก็ขึ้น ถึงขึ้นไปเรื่อยๆขึ้น
ตอนนี้เขาติดห้องไหน
ห้องนอนเรา
ไปหาเชียงใหม่ไปอะไร
แต่ว่าห้องอื่นยังไม่ติดนะ ต้องรอแบบห้องแต่งตัวเขาต้องรอแบบรอแบบ 3D ก่อน
เอา เออ ไม่แล้วห้องนอนพวกนั้นอ่ะติดได้ไหม
ยังครับเอาผ้าปิดก่อน
บอกนอนแบบกลางแจ้งเลย
แล้วห้องพวกนี้ดิ
นั่นล่ะ
ข้างล่างมันสิปิดจังไง
ก็หาวิธีก่อน
มันมีอยู่
คัน
หลาย
อันไหนอ่ะ
มันแจ้ง ก็คือตอนนี้ บ้านยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์เพราะว่ารองานบิวแล้วก็ผ้าม่านนะครับ
บ้าน อุ้ยไม่ได้ซีเรียส ก็เก็บ
ไม่
อีก
ซึ่งก็ confirm งานบิวผ้าม่านแล้วแต่ว่าเขาต้องรอเวลาการผลิต
เนี่ยช่วงเนี้ยเราต้องเอามาปิดก่อน
เดี๋ยวจะน่า
อยู่โรงงานแล้วก็มาประกอบ นะครับแต่ว่าคือจำเป็นก็ต้องเข้ามาก่อน
อืมโทรศัพท์ตัวเอง
นะครับ
แต่ห้องบนห้องนี้ใช่ไหม
แม่นครับห้องเดียว
ห้องเดียวห้องนอน
เอาเดี๋ยวพี่ไปดูก่อน
เข้าไปดู
ห้องนอนใหญ่
ไม่ขนมละ
ก็เลยบ้านยังบ่ทันได้บิวเด้อครับ
ยังไม่เสร็จดีค่ะขั้นไปแล้วแล้วเสียพี่น้องเบิ่งอยู่ แต่อันนี้คือ มันบ่ทันได้แล้วก็เลย
ยังไม่สมบูรณ์
บ่ทันอยากให้เบิ่งค่ะ
ว่าไปเปิดมันอีก
อืม
เขาเพิ่งลองพื้นเลย
ไม่อยาก
คะ
ไม่
ว่าเสียกุญแจ
ไม่มันหล่นแม่เสียไขควง
เสียงกุญแจลน
ไขควงของเขาหล่น
แม่นคือไปแล้วมันตกตอนจังหวะที่เราขึ้นพอดี ไปย่านมันกระตุกเสีย
ต้องยางแห้งเตะ
แม่ย่านไปเฮ็ดแก้วเหยียบอีกไหม
ยางอยู่ว่าเธอแจกอยู่เนี่ย
แต่เขาทำคำเหมือนเท่านี้พอดีเนาะ พี่ตุกเนาะแบบมันไม่หวานมากแล้วมันก็แบบใช่
ทำพอดีกินเนาะ
ใช่ แอนว่ามันพอดี
แอนวันที่ 16แอน
ก็ลงไป เจ้าน่ะลงแล้วค่ะ
แบตจะเบิร์ด
แอนวันที่16แอนต้องได้ขึ้น
กี่ทุ่มอ่ะ
ทุ่มหนึ่งนะ เริ่มก่อนเลยเพราะว่ามีต่องานที่
ได้
ค่ะใช่ใช่
แล้ว
ที่ศรีราชา
สิบ
เมื่อนานพากัน
แบดเบิร์ด
สิบไม่16เพราะว่าวันนั้นมัน